เป็นไงบ้างฮะ หวานหรือเปรี้ยวหรือยังไง เฮ้ย มันดึงๆมากเลยอะ
สตรอเบอรี่
ว้าว จิ้มสตรอเบอรี่
หอมอ่ะ
ว้าว กรุบกรอบมาก กินยังไงก็ได้ ห้ามให้คนดูรู้ว่ามันเปรี้ยว
เฮ้ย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 โอ้โห เป็นไงหวานเจี๊ยบ
นะฮะพี่เดชเขาจะทาที่ปากนะฮะ โอ้ปากแดงเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับพี่เดชอีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะให้พี่เดชให้เลือกกล่องหนึ่ง
อันนี้แล้วกัน
อ่ะกล่องนี้นะอ่ะแกะเลยพี่เดช
อืม
เติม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 
อ้าว
ไดโนเสาร์ออกมาแล้ว
ใส่ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมาแล้วนะครับผม
อุ้ย มาแล้ว
พี่เดชแกะอันนี้ ส่วนพี่ทีเท่นะครับก็จะมาเอาน้ำร้อนเพราะว่าเราอุ่นน้ำร้อนไว้ที่ไมโครเวฟแล้วนะเพื่อนๆชาดา น้ำร้อนมาแล้ว ระวังด้วยนะครับ ใส่ไปก่อนนะเราจะทำละลายใส่ไปเลยครับ อันนี้เราก็จะได้แทททูมาด้วยนะครับเพื่อนๆ2อัน แต่ว่าเดี๋ยวเรารอให้อันนี้ร้อนอีกสักหน่อยนึง เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันก่อนดีกว่าเป็นเจลลี่กลิ่นยูสุฮันนี่นะ อันนี้ยังไม่เคยกินเลยเดี๋ยวเราจะให้พี่เดชมาลองแกะกันเลย นี่
หอมมากเลย
จริงเหรอกินกระชายขาวไหมโอ้ได้มาทั้งหมด6ห่อ
เออหอมอ่ะ หอมกลิ่นเปลือกส้ม
นี่อู้ ลองชิมเลยพี่เดช <laughs> ดูแสลงเป็นไงบ้าง
อืม
เขาบอกเป็นรสชาติกระชายขาวเนี่ย
มีน้ำผึ้งด้วย
เราจะมาลองชิมกันบ้างนะเพื่อนๆ
ปึ้ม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 บึ้งบึ้งบึ้ง
เฮ้ย มันดึงๆมากเลยอะ น้ำผึ้งหอมมากกระชายขาวจริงกรรไกรตัดแล้วเราก็จะเอาช็อกโกแลตนะครับมาเทใส่ในนี้เท้าก่อนใช่ไหม
มันยังไม่ละลายดีป่ะ มันต้องละลายกว่านี้ป่ะ
เดี๋ยวผมต้องไปเอาช้อนมาช่วยนี่ดีกว่าและนี่คือ T-Rex ที่เราทำไว้นะ แต่ว่ายังเหลือตรงนี้นะ ซึ่งเราไม่ได้ใส่นะ เราใส่แค่อันนี้พอ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนพี่เดชนี่นะ เราแช่แล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีหลังนะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมารีวิวขนมกันอีกหลายอย่างเลยนะเพื่อนๆ โอเค ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ เราไปดูรีวิวขนมกันเลย โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมารีวิวอันนี้กันนี่เฮ้ยมันน่าจะเป็นขนมกระดาษแล้วก็วาดได้นะพี่เดชเรามาแกะกันเลย
ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่เราจะได้เป็นปากกาไซรัปมานะ แล้วก็เป็นขนมกระดาษมีรูปอะไรบ้างพี่เดช
เป็ด
เอามาวางเลยดีกว่า มี3สีแล้วก็3ลาย เดี๋ยวจะให้พี่เดชเนี่ยเอาปากกาแล้วก็วาดตามแป๊บนึงนะทำไมอ่ะ หรือว่า
มันไม่ลงอ่ะ
ข้างในมีจุกอยู่ปะ ใช่ไหม
ใช่
อ๋อข้างในมีจุกแล้วเราต้องแกะจุกออกก่อนนะครับ ส่วนไอ้ตัวขนมกระดาษพี่เดชรู้ปะอันเนี้ยเป็นรสกล้วยนะ อันนี้เป็นรสบลูเบอร์รี่
อืม
แล้วก็นี่เป็นสตรอเบอรี่นะฮะพี่เดชเขาจะทาที่ปากนะฮะ โอ้ปากแดงเลยนะครับผมเราจะทำเท่านี้ก่อนนะแล้วให้พี่เดชลองกินกินกันเลย เป็นไงบ้างฮะ
อืม
หวานหรือเปรี้ยวหรือยังไง
อืมเปรี้ยวๆนะ
สลับ เปรี้ยวไซรัปดิเปรี้ยวอันนี้
อืม อืม
เป็นขนมกระดาษ
อื
เป็นไงบ้างฮะ
ม เปรี้ยวจริง
อันนี้เปรี้ยวใช่ไหมดีนะใส่ไปนิดเดียวอันนี้ของพี่ทีเท่จะกินบ้างโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอบอกว่ามันเปรี้ยวไม่ใช่เหรอโอ้โหเรากำลังระบายสีอยู่นะ จะลองชิมเลยนะครับผม
อืม เป็นไงเป็นไง เป็นไง
ไม่เปรี้ยวเนาะ
หวานเหรอ
แต่ขนมกระดาษอร่อย อันนี้เป็นรสกล้วย ชิ้นต่อไปนี่เลยพี่เดชเรามากินเฟรนช์ฟรายกันเลยดีกว่านะครับ ไอ้เฟรนช์ฟรายมาแล้วจ้า ว้าวเป็นแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยหมดยังยังมีอีกเหรอเฮ้ยซอสเหรอ
ซอสเหรอ
มีซอสด้วยนะฮะ
สตรอเบอรี่
ว้าว จิ้มสตรอเบอรี่
หอมอ่ะ อืมอื
หนุบไหม
ม
มาร์ชเมลโล่หนุบไหม
อร่อย
นี่ดีกว่าพี่เดชเป็นลูกอมไอติมเฮ้ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยเป็นรูปไอติมน่ากินมาก
อืม
เคิร์มเลยนะเฮ้ยน่ากินมากอ่ะพี่เดชลองชิมเลย เป็นลูกอมนะ
ใหญ่ไปหน่อย ต้องอมยังไงวะอย่างนี้เหรอ
รสอะไร
รสส้ม
เป็นรสส้มเหรอ
ไม่ใช่รสส้มอ่ะ
เอา ก็คือรสอะไรวะ
<laughs> รสหวานหวานอ่ะ
เป็นหวานหวาน
แต่ได้กลิ่นส้ม
อันต่อมาพี่เดชว้าวได้หลายอันมากๆไม่นับเขาเขียนไว้แล้ว
นับเลย <laughs>
ใช่เขาเขียนไว้นะครับว่ามี16ถ้วยครับ
ช้อนให้ด้วย
อ่ะเราให้พี่เดชชิมถ้วยเดียวโหแบ่งกินกับเพื่อนได้16คนแล้วเนี่ย <laughs> ว้าวบิสกิต
อืม
เป็นไง
อืม
กรอบกรอบไหมเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันบ้างนะเพื่อนๆนี่ เป็นบิสกิตอย่างนี้เลย นี่ ว้าว กรอบกรอบมาก อร่อยปะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้พี่เดชกินอีก2อย่างนะแล้วเดี๋ยวกินอันนี้เสร็จเราค่อยไปกินไดโนเสาร์ที่เราเอาไปแช่เย็นไว้แต่จะให้พี่เดชกินอันนี้ก่อนเพราะผมเคยกินอันนี้แล้วคืออร่อยมากเฮ้ยว้าวอู้เฮ้ยทำไมอันนี้มันดูสวยกว่าอันที่ผมกินอีก
อื
เฮ้
ม
ยหรือว่าเป็นรสชาติใหม่ฮะอ่ะลองเลยพี่เดช มันจะกรุบกรุบ
ข้างหลังมีตุ่มๆด้วย
ใช่มันคือไอ้นี่กรุบกรอบกรุบกรอบอ่ะ
อร่อยจริง
อร่อยไหม
เหมือนโอวัลตินเลยจริงๆกูกิน
ก็บอกอร่อยจริงๆอันนี้ไม่ได้แบบโกหกฟินฟิน
อร่อย อร่อยเลย
อันนี้อร่อยจริงๆอีกหนึ่งอย่างคือจุ๊บปะจุ๊บน่าจะเป็นรสเปรี้ยวด้วยอันนี้ผมก็ยังไม่เคยกินมาก่อนเลยนะเพื่อนๆโอ้ยเปรี้ยวปากเลยอะ แต่สีห่อมันสวยมากเลยเนาะ ข้างในจะเป็นอย่างไรข้างในจะเป็นอย่างไรจะดึมตึมจะดึมตึม อุ้ยเป็นอย่างนี้เหรอโอ้ยเขาแบ่งมาให้แล้ว
ใช่แล้ว
ว้าวพี่เดชลองชิมเลย อุ้ยเป็นสีลุ้ง เป็นไง
อืม อ่า
เดี๋ยว <laughs> ให้พี่เดชแก้ตัวแป๊บนึงเดี๋ยวคัดก่อนแป๊บนึงนะเรามี challenge พี่เดชกินยังไงก็ได้ห้ามให้คนดูรู้ว่ามันเปรี้ยวห้ามออกอาการ
อืม
อ่ะลอง <laughs> 5 4 3 2เริ่ม
ว้าว
เป็นไงรสชาติแบบมัน
หวานมาก หวานสุดๆไปเลย
พี่เดชห้ามขยี้ตา
ฮะ ไม่หวานเอ้ยไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวคุณดูผมมืออาชีพกว่าผมมืออาชีพมากผมจะแบบ ดูนะ มันหวานเชื่อผมว่ามันหวาน
หวานปี๊ดเลย
หวานมาก
อีกอันอีกอันอีกอัน อีกอันโอ้โหโอ้โหเฮ้ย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 โอ้โห เป็นไงหวาน หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย
และนี่ก็คือไดโนเสาร์ที่เราไปแช่มาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราจะลอง
ออกมาแล้ว
นี่อ่ะ ให้ดูก่อนอ่ะนี่เป็นอย่างนี้
แข็งโป๊ก
อุ้ย
อุ้ย
ดูดิดูหน้ามันดิอุ้ยหน้าโหดอยู่นะ
น่าโหดมากเลย
อ่ะเดี๋ยวให้พี่เดชกินนะอันนี้ผมกินหัวมาแล้วกันพี่เดชกินตัว อย่างโหดเลย
เข้าไหม
อ๋อพี่เดชใส่เหล็กดัดนะเพื่อนๆอ่ะพี่เดชกินอันบางๆก็ได้
ได้เลย
เดี๋ยวผมจะกินทั้งหัวเลย
อืมแข็งโป๊กเลย
อันนี้คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้พี่เดชมารีวิวอะไรกับพี่ทีเท่ห์อีกอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย